สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับภาษาน่ารู้กับครูตองนะคะ ค่ะใน อี พี ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้คำการใช้ภาษาไปแล้วนะคะ วันนี้ใน อี พี ที่ แปด คุณครูจะพานักเรียนไปดูสาระวรรณกรรมวรรณคดีกันค่ะ ก็คือเรื่อง กาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ เราจะมาดูวิธีการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วก็ดูสัมผัสของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เราก็จะมาเรียนเรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูความหมายของกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันก่อน กาพย์หมายถึงอะไร กาพย์หมายถึงคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งกำหนดคณะพยางค์และสัมผัส ยานีล่ะ หมายถึงอะไร ยานีหมายถึงชื่อของกาพย์นั่นเองนะคะ ส่วนสิบเอ็ดก็หมายถึงจำนวนคำในวรรค ต่อมาเรามาดูลักษณะของฉันทลักษณ์กาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดบทหนึ่งมีสองบาทเรียกว่าบาทเอกและบาทโท บาทหนึ่งจะมีสองวรรควรรคหน้ามีห้าคำ ส่วนวรรคหลังมีหกคำ รวมกันเป็นสิบเอ็ดคำในบาทเดียวกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูแผนผังของกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะนักเรียน นักเรียนดูตามคุณครูไปทีละวรรคทีละบรรทัดดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณครูจะไปอย่างช้าๆเนาะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทจะมีสองบาท หนึ่งบาทจะมีสองวรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลังมีหกคำ นักเรียนเห็นบรรทัดแรกไหมคะ บรรทัดแรกเราเรียกว่าบาทเอก คือรวมวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองไว้ด้วยกัน ส่วนบรรทัดที่สองเรียกว่าบาทโท คือ รวมวรรคที่สามกับวรรคที่สี่ไว้ด้วยกันนั่นเองค่ะ อ่ะ วรรคแรกนะคะ เราจะเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่สองเรียกว่าวรรครับ วรรคที่สามเรียกว่าวรรครอง ส่วนวรรคที่สี่เรียกว่าวรรคส่ง นี่ก็คือกาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทนะคะ ทันกันไหมเอ่ย ต่อมานะคะ เราจะมาดูการสัมผัสของกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันเนาะ เรามาดูที่บาทเอกกันก่อนนะคะ อ่ะ ดูไปพร้อมกันนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง ต่อมาคำสุดท้ายของวรรคที่สอง จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่อะไร วรรคที่สาม แล้วก็ต่อมาคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไปนั่นเองค่ะ คือเส้นสีดำคือสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ ส่วนเส้นสีเหลืองก็คือสัมผัสระหว่างบทเนาะ อ่า ต่อมาเราก็มาทวนลักษณะของฉันทลักษณ์กาพย์ยานีสิบเอ็ดกันแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนดูตามคุณครูบนสไลด์ได้เลยนะคะอ่ะแบบแรกเลยคณะ บทหนึ่งจะมีสองบาท บาทที่หนึ่งเรียกว่าบาทเอก บาทที่สองเรียกว่าบาทโท บาทหนึ่งจะมีสองวรรค หนึ่งบทจะมีสี่วรรควรรคแรกเรียกวรรคสดับ วรรคที่สองเรียกวรรครับ วรรคที่สามเรียกวรรครอง วรรคที่สี่เรียกว่าวรรคส่งนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือการสัมผัสนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม ส่วนคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทต่อไป หรือเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ การอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดจะต้องแบ่งจังหวะในการอ่านคำในแต่ละวรรค คือวรรคแรกจะมีห้าคำ ส่วนวรรคหลังมีหกคำ การอ่านจึงเว้นเป็นจังหวะตามวรรคดังนี้ค่ะ วรรคหน้าจะเว้นจังหวะสองต่อสามคำ ส่วนวรรคหลังจะเว้นจังหวะสามต่อสามคำ นักเรียนเห็นรูปไหมคะ คุณครูได้ ยกรูปภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ การอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ด ต่อมาคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างของกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาให้นักเรียนได้ลองฝึกอ่านฝึกจับสัมผัสกันอยู่สองบทนะคะ ก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยเนาะ สิบเอกบอกความในหนึ่งบาทไซของพยางค์ วรรคหน้าอย่าเลือนราง จำนวนห้าพาจดจำ หกพยางค์ในวรรคหลัง ตามแบบตั้งเจ้าลองทำ สัมผัสตามชี้นำ โยงเส้นหมายให้เจ้าดู ทีนี้เราก็มาดูการสัมผัสของคำแต่ละวรรคกันนะคะ นักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ วรรคแรกนะคะ คำว่าในจะสัมผัสกับคำว่าไซ ต่อมาคำว่ายางสัมผัสกับคำว่าราง ต่อมาคำว่าจำจะสัมผัสกับคำว่าทำ ต่อมาคำว่าหลังจะสัมผัสกับคำว่าตั้ง และสุดท้ายคำว่าทำจะสัมผัสกับคำว่านำนั่นเองค่ะ มาสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบ เรามาดูข้อสังเกตกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ นักเรียนตอบไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ อ่า หนึ่งบทจะมี สองบาท หนึ่งบาทจะมีเท่าไหร่คะ หนึ่งบาทจะมีสองวรรค วรรคแรกมี ห้าคำ วรรคหลังมี หกคำ รวมเป็นเท่าไหร่ รวมเป็น สิบเอ็ด คำนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือข้อสังเกตของกาพย์ยานี สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปเราก็ไปลองทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะในเรื่องของกาพย์ยานี สิบเอ็ด เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะกลับไปแต่งกลอนกันที่บ้านได้ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ กลอนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน ฝึกแต่ง ฝึกหัดอ่าน ฝึกดูสัมผัสของกาพย์ยานี สิบเอ็ด กันที่บ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ